การหาค่าอินทิกรัลจำกัดเขตนะคะ สูตรก็จะเป็นตามนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์คณิษฐานะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร ไปดูกันเลยค่ะ การหาค่าอินทิกรัลจำกัดเขตนะคะ สูตรก็จะเป็นตามนี้ ก็คือเราจะอินทิเกรตตามการที่เราเนี่ยเรียนรู้การไม่จำกัดเขตไปแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะเอาค่าที่เป็นขอบเขตมาแทนค่านะคะ ขอบเขตที่อยู่ข้างบนเราจะแทนก่อน คั่นกลางด้วยเครื่องหมายลบ แล้วเราก็จะเอาขอบเขตที่อยู่ด้านล่างไปแทนค่านะคะ ลองไปดูตัวอย่างนะคะ ก็อย่างเช่นข้อนี้นะคะ อินทิเกรต x dx ขอบเขตอยู่ที่ ศูนย์ถึงสอง นะคะ เราก็จะอินทิเกรตตามปกติ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กลายเป็นอินทิเกรต x ได้ x กำลังสองส่วนสองนะคะ แล้วก็ขอบเขตอยู่ที่ ศูนย์ กับ สอง เราจะเอาตัวที่อยู่ด้านบนไปแทนค่าก่อนนะคะ ก็จะได้กลายเป็น สอง ไปแทนค่า x นะคะ ก็กลายเป็น สองกำลังสองส่วนสอง คั่นกลางด้วยเครื่องหมายลบ แล้วก็เอาเลข ศูนย์ ก็คือขอบเขตที่อยู่ด้านล่างไปแทนนะคะ ก็ ศูนย์กำลังสองส่วนสอง คิดเลขออกมานะคะ ก็จะได้กลายเป็น สองกำลังสองเป็น สี่ กลายเป็น สี่ส่วนสอง ลบ ศูนย์ส่วนสอง นะคะ ศูนย์ส่วนสองมีค่าเท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น สี่ส่วนสอง ได้เท่ากับ สอง ก็เสร็จนะคะ หลังจากที่เราดูตัวอย่างไปแล้วนะคะ ก็ให้นักศึกษานะคะไปฝึกทบทวนแล้วก็ฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ